ตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างที่ 2.31 นะคะ เราพูดถึงถังน้ำรูปกรวยกลมตั้งวางตรงนะคะ ดังรูปแบบนี้นะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางที่ปากถังนะคะ ยาว 100 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นก็คือทั้งหมดนี้เนาะ100 เซนแบ่งครึ่งหนึ่งก็คือ 50 นะคะ สูง 120 เซนติเมตรนะคะ นี่ความสูงอยู่นี่นะ แล้วก็เปิดน้ำเข้าถังด้วยอัตราเร็ว 60 ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาที โจทย์คือ จงหาว่าระดับน้ำในถังจะสูงขึ้นด้วยอัตราเร็วเท่าใด เมื่อระดับน้ำในถังสูง 80 เมตรค่ะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ในโจทย์ขยายให้เห็นชัดๆเนาะ เรามีตัวแปรนะคะ เรามีตัว h แทนด้วยความสูงของระดับน้ำนะคะ แล้วก็เห็นตัว r ตัวน้อยไหม แทนรัศมีของพื้นผิวน้ำที่อยู่ในถังน้ำรูปกรวยนะคะ จากโจทย์เขาบอกว่าเราเปิดน้ำเข้ามา เดี๋ยวนะตุ้งๆครูมีก๊อกน้ำเปิดน้ำเข้ามา ด้วยอัตราเร็ว 60 ลูกบาศก์ เจ้าประโยคนี้คือใคร มันก็คือ dv by dt 60 ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาทีนะคะ อันนี้คือเซนติเมตรต่อวินาที ทีนี้เด็กๆ เจ้านี่เป็นค่าบวกค่าลบ เวลาผ่านไป ถ้าเราเปิดน้ำเข้ามา ปริมาณน้ำในถังเป็นไง จะมากขึ้นหรือลดลงคะมันจะต้องมากขึ้นแน่ๆ เพราะว่าเราเปิดน้ำเข้าถังนี่เนาะ มันก็ต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ โอเคนะ อันนี้ครูเขียนให้ดู จริงๆไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวกก็ได้เนาะ แต่ย้ำให้เราเห็นว่ามันคือเครื่องหมายบวกเนาะ ทีนี้โจทย์ต้องการอะไรจากเรา โจทย์ต้องการระดับน้ำในถังนะคะ จะสูงด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ มันก็คือ dh h ก็คือความสูงของน้ำตรงนี้นะ by dt เมื่ออะไรคะ เมื่อ h เท่ากับ 80 เซนติเมตรเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือโจทย์ต้องการให้เราทำสิ่งนี้ เพราะฉะนั้น มาเริ่มกัน คือเริ่มนะ ครูบอกว่าครูให้ v นะคะ ให้ v ตัวนี้เนาะ ตอนนี้เรายังไม่ประกาศตัวแปรเนาะ เดี๋ยวเรางง ให้ v แทนปริมาตรนะคะ เพราะฉะนั้น กลับย้อนไปดูสมการข้างบนค่ะ กรวย ปริมาตรของกรวย ก็คือเศษ1ส่วน3 พาย r กำลัง 2h นะคะ อันนี้นะ ทีนี้ถ้าพวกเราสังเกตค่ะ ในนี้ dv เรามีตัว v ตรงนี้เนาะ โจทย์ต้องการ dh h ตรงนี้ สิ่งที่เราจะเห็นคือเจ้า r เราในโจทย์ไม่เคยพูดถึงเลย แล้วเราก็แสดงว่าเราไม่ควรจะให้มีตัวแปรเยอะเกิน เดี๋ยวถ้าตัวแปรเยอะๆ ตอนที่เราไปทำต่อเราก็จะงง เพราะฉะนั้นอันดับแรกค่ะ เราต้องไปแปลงค่า r ก่อน ต้องไปแปลงค่า r ก่อนเนาะ เพื่อที่เราจะได้ลดตัวแปรลงไปนะคะ ทีนี้จะไปแปลงยังไงเอ่ย เรามีความสัมพันธ์อะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะขอวาดรูปเพื่อให้เราเห็นชัดขึ้นเนาะ ขอให้ดูแบบนี้ พวกเราเห็น 50 ตรงนี้ไหมคะ กับเห็นความสูง 120 ตรงนี้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าครูวาดรูปออกมา ครูมี 50 อันนี้กับ 120 อันนี้เนาะ นี่คืออันนี้นะ แต่พวกเราเห็นตรงนี้ไหม เห็น r ตัวน้อยๆ กับ h ตัวน้อยๆ ไหมคะ เราจะได้ว่าตรงนี้เราก็มี r ตัวน้อยๆ กับความสูง h ตรงนี้ตัวน้อยๆ ด้วย มันคืออะไรเอ่ย มันคือเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ เราจะได้ความสัมพันธ์จากสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ จะได้ว่าด้านสั้นค่ะ ต่อเจ้าด้านยาวจะเท่ากับ r ส่วน h มันคือด้านรัศมีเนี่ย เห็นไหม กับด้านนี้ มันคู่กันเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ออกมาเป็น r เท่ากับ ย้ายข้างเนาะ 50 ส่วน 120 คูณ h ตัดทอนกันจึ้งๆ ก็เลยเหลือ 5h ส่วน 12 โอเคนะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เพราะฉะนั้นจากโจทย์พวกเราค่ะ ครูก็จะแปลงสมการได้นะคะ เป็น v เท่ากับเศษ1ส่วน3 พาย r ของเราตอนนี้กลายเป็น 5h ส่วน 12 ยกกำลัง 2h อันนี้คือเจ้า r ของเรานะคะ ที่เหลือพวกเราก็ไปจัดรูปนิดนึง เพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็น v ของเราก็คือ พายคูณกับ 5 กำลัง2อันนี้ครูขอดึง ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว h นะ ให้มันกองอยู่ด้วยกันนะ 3 ส่วน 3 คูณ 12 กำลัง2ทั้งหมด h นะคะ h ของเราคือ h กำลัง2ด้วยนะ เห็นไหม ก็คือเอาทุกตัว เอ๊ะ ตรงนี้ h กำลัง2ต้องกลายเป็น h กำลัง3ครูขอโทษ เพราะตรงนี้มี h 2ตัว นี่มี h อีก1ตัวกลายเป็น h กำลัง3นะคะ ก็จะได้ สมการที่ เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง v กับ h ละ ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราทำเรียบร้อยพอแล้ว เพราะว่าข้อมูลเรามีตัว v ตรงนี้คือโจทย์ที่อยากได้ ที่เหลือเป็น ตัวเลขหมดเลย เพราะฉะนั้นโอเค แนวทางมาถูกละ พร้อมนะ สเต็ปถัดไปค่ะ ที่เราจะไปทำก็คือเราจะไปหา อนุพันธ์นะคะ ก็คือทำแบบเดียวกับข้างบนเลย คือไป ดิฟเทียบ t ตลอดสมการนะคะ สมการ1ของเราคือใคร นี่คือสมการ1ของเรา โอเคนะ ครูขอจัดหน้าตา จัดพื้นที่แป๊บหนึ่ง ครูโยกมานี้ อันนี้ขอเข้ามุมนิดนึง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์อยากได้เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเราเอาเจ้าสมการ1ดิฟเทียบ t ตลอดทั้งสมการนะคะ อุ้ย โอเคนะ ทีนี้ก้อนนี้ของพวกเราค่ะ มันเป็นก้อนค่าคงที่ เพราะฉะนั้นครูดึงไปข้างหน้าได้นะคะ เราก็จะได้เป็น dv by dt เท่ากับ ก้อนนี้ทั้งก้อนนะ แล้วก็ diff h กำลัง3เทียบตัวแปร t อันนี้ก็ ฮึบ diff อู้ diff h กำลัง3ก็ออกมาเป็น 3h กำลัง2แล้วตัว h กับตัว t คนละตัวกันก็ต้องเป็น dh by dt เพิ่มขึ้นมานะคะ ทีนี้ก้อนฝั่งนี้คูณกันหมดเลย ตัวที่ครูสามารถตัดกันได้ก็เลข3กับเลข3นะคะ ที่เหลือเด็กๆก็ ทำอะไรต่อไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้ว่า dv by dt ของเราเท่ากับ พาย5กำลัง2ส่วน12กำลัง2คูณอยู่กับ h กำลัง2 dh by dt นะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ เขาต้องการอะไรเอ่ย ต้องการแทนค่า h เป็น 80 นะคะ ดังนั้น dv by dt เด็กๆต้อง อยากได้ dv by dt ใช่ไหม อ่ะแทนค่ามา เดี๋ยวครูค่อยโยกงั้น ตอนนี้เรามีข้อมูลคือ dv by dt ของเราคือ 60 เพราะฉะนั้นครูก็แทนค่าลงไปนะ ตรงนี้ก็จะเป็น 60 เท่ากับ พายคือตัวเลขนะคะ ตั้งไว้ได้เนาะ h ของเราในโจทย์คือ 80 นะคะ เพราะฉะนั้นครูแทน 80กำลัง2ไปเนาะ แล้วตรงนี้คือ dh by dt ก็คือสิ่งที่โจทย์อยากจะได้เจ้านี่เนาะ ก็คือ dh by dt อันนี้นะ ที่เหลือก็ย้ายข้างค่ะ dh by dt ก็จะเท่ากับ มันคูณกันอยู่ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ย้ายก้อนนี้ไป หาร 60 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น 60 คูณอยู่กับ 10 ครูเขียนช้าๆให้เผื่อใครงง 60 ตั้งหารด้วย ก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะ ที่เหลือพวกเราก็ไปกดเครื่องคิดเลขนะคะ เพื่อให้ได้คำตอบมาเนาะว่าเท่ากับเท่าไหร่ ครูขอใส่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมไว้นะ หน่วยเป็นอะไรเอ่ยตอนนี้ หน่วยของเรา dh h เราความสูงเป็นเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น เซนติเมตรต่อวินาที ถามว่ารู้ได้ไง เพราะในโจทย์เราใช้เป็นต่อวินาทีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยตัวอย่าง 2.31 ค่ะ มาดูตัวอย่าง 2.32 ตัวอย่างถัดไปนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าถ้าสูบลมเข้าไปในลูกบอลนะคะ ด้วยอัตราคงที่คือ 15 ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้ตกเนาะ ต่อวินาที เด็กๆเพิ่มเข้าไปให้หน่อยนะคะ ต่อวินาทีนะ สมมุติให้อากาศมีความดันคงที่นะคะ โจทย์ถามหาคือ จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของรัศมีที่เพิ่มขึ้น อันนี้มอม้านะ ที่เพิ่มขึ้นนะคะ โดยกำหนดให้ลูกบอลมีรัศมีคือ 10 เซนติเมตร โอเค มา อัตราการเปลี่ยนแปลงรัศมี ถ้าพวกเราดูจากในรูปจะเห็นว่ารัศมีแทนด้วยอักษรคือตัว r ตัวน้อยเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ dr by dt เมื่อ r เท่ากับ 10 เซนติเมตร ถามว่า dr by dt เท่ากับเท่าไหร่ อัตราการเปลี่ยนแปลงของรัศมีนะคะ มาดูข้อมูลนิดนึง ข้อมูลจากในโจทย์ค่ะ ก้อนนี้คือใครเอ่ย อันนี้เขาหมายถึงใครเอ่ย ลูกบาศก์เซนติเมตร หน่วยเป็นของปริมาตรนะคะ เพราะฉะนั้นนี้คือ dv by dt เท่ากับ 15 ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อวินาที ทีนี้เด็กๆ ไอ้เจ้า 15 เนี่ย ค่าเป็นบวกหรือเป็นลบ เขาบอกสูบลมเข้าลูกบอล แสดงว่าเวลาผ่านไปลูกบอลเราจะเล็กลง หรือจะค่อยๆ ใหญ่ขึ้น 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 มันสูบลมเข้าไปเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แสดงว่า dv by dt เราเป็นค่าบวก ทันไหม อ่ะ ตอนนี้แกะของที่โจทย์ให้มาครบแล้ว แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าโจทย์ต้องการอะไร เพราะฉะนั้น ไปดูสูตรสิ สูตรของปริมาตรทรงกลมนะคะ ปริมาตรทรงกลมอยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ ก็คือ v เท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนจากสมการเนาะ ให้เหมือนเดิมให้ v แทนปริมาตรนะคะ ของลูกบอลเนาะ เพราะฉะนั้นจากสมการจะได้ v เท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 จากสูตรหน้าเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัว v อยู่นี่เนาะ ตัว r โจทย์นี่4 ส่วน 3 พายเป็นตัวเลขแล้วไม่มีตัวแปรแปลกปลอมด้วย แสดงว่าไม่ต้องไปจัดรูปอะไรเหมือนข้อเมื่อกี้นะคะ ไม่ต้องมาจัดรูปแบบตรงนี้ เราสามารถดิฟเทียบ t ตลอดสมการได้เลย สมการเบอร์ 1 ก็คืออันนี้นะ เริ่มนะคะ อู้โอก็จะออกมากลายเป็น dv by dt เท่ากับฝั่งนี้ 4 ส่วน 3 พายเป็นตัวเลขดึงไปข้างหน้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น คูณอยู่กับ d diff r กำลัง 3 by dt นะคะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็จะกลายเป็น diff r กำลัง 3 ก็เป็น 3r กำลัง 2 แต่ตัว r กับตัว t เป็นตัวแปรคนละตัวก็ต้องติด dr by dt นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น dv by dt เท่ากับก้อนนี้ ในโจทย์ค่ะ เขาต้องการแทน r เป็น 10 เพราะฉะนั้นตรงไหนเป็น r แทนด้วย 10 ลงไป เรารู้ว่า dv by dt คือ 15 ก็แทนลงไปนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ออกมา ฝั่งซ้ายมือก็เป็น 15 เท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย คูณอยู่กับ อ๋อ แต่ตรงนี้เรามีตัวตัดทอนกันได้เด็กๆ นี่ไง 3 กับ 3 ตัดได้เนาะ ก็จะเหลือเป็น 4 พายนะคะ คูณอยู่กับ r ของเราคือ 10 เพราะฉะนั้นตรงไหนเป็น r ก็แทนด้วย 10 ลงไป เอามาจากตรงนี้นะ แทนเข้าไปในนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ dr by dt ที่โจทย์ต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่า dr by dt เมื่อ r เท่ากับ 10 ก็คือย้ายข้างก้อนนี้คูณอยู่ย้ายไปเป็นหารนั่นเองนะคะ ที่เหลือเด็กๆก็ไปคิดตัวเลขเนาะครูขอเขียนเป็นกล่องไว้นะคะ หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็น เซนติเมตรต่อวินาทีนะคะ ได้ไหมเอ่ย งั้นก็จบตัวอย่างที่ 2.32 ค่ะ